หลานหลับแล้วเหรอ
อ๋อเพิ่งหลับไปเมื่อกี้ครับ มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือ
ทำไมบ้านรกจังอะ
เออ ผมยังไม่ค่อยมีเวลาเก็บเลยครับ แม่โอครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับคือตั๊ก
เออลืมไปเลยมัวแต่ซื้อของให้หลานนะไม่ได้ซื้อของให้ไฟเลย ยายมาแล้วจ้า
แม่ครับ คือผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับคือตั๊กเขาโกรธผม
เออเออไฟทำไมไม่ห่มผ้าให้ลูกอ่ะเฮ้ถ้าเกิดลูกไม่สบายขึ้นมาจะทำไงมีพ่อแบบนี้ไม่ไหวนะวันหนึ่งเนี่ยทำตัวสบายเกินไปหรือเปล่าแล้วบ้านเนี่ยทำไมปล่อยให้รกแบบนี้อ่ะวันวันหนึ่งเนี่ยทำอะไรบ้าง
วันหนึ่งทำอะไรเหรอครับ ผมก็แต่เลี้ยงลูกทั้งวันไงครับแล้วผมเพิ่งได้มานั่งพักเนี่ย แม่แต่โทษว่าผมดูแลลูกไม่ดีอ่ะแต่แม่เคยแคร์ความรู้สึกผมบ้างไหม คุณเป็นแม่คุณแคร์ลูกมากกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอจะเรียกร้องอะไรนักหนา
ลูกครบหนึ่งเดือนแล้วยังไม่พาไปถ่ายรูปเลย ยังมีหน้าไปถ่ายรูปของตัวเอง
ทำไมจะไม่เป็นห่วงอะ ผมเรียกแม่มาทำกับข้าวให้คุณกินทุกวันเลยนะ แบบนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นห่วงเหรอ
ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมตั๊กต้องการความเอาใจใส่ ตั๊กเขาไม่ได้โกรธหรอกนะที่ไฟจะสนใจลูกมากกว่าเขาอะ แต่เขาแค่รู้สึกน้อยใจ ที่ไฟเนี่ยไม่แคร์ความรู้สึกของเขามากกว่า
ที่รัก
ฉันยังไม่อยากกลับไปอ่ะแล้วฉันก็ยังไม่อยากที่จะเห็นหน้าคุณกับลูกด้วย
ผมขอโทษนะ ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละว่าที่คุณอารมณ์ไม่ดีอ่ะ เป็นเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณเลยอ่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอก ฉันรักคุณกับลูกมากเลยนะไฟ การมีลูกเนี่ยมันคือของขวัญของเราสองคนไม่ใช่หรอ แต่คุณกลับทำเหมือนลูกเนี่ยคือทุกอย่างของคุณแต่ฉันไม่มีตัวตนเลยอะ
ผมขอโทษนะ ที่ผมทำแบบนั้นกับคุณน่ะ ต่อไปเนี้ย ผมจะใส่ใจคุณจะคิดถึงใจคุณ และจะไม่ทำให้คุณเหนื่อยใจอีกนะ ถึงมีลูกอ่ะ ผมก็จะรักเมียเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็นี่แม่ของลูกผมนี่ อย่าลืมว่าภรรยาของเรา ก่อนจะมาเป็นแม่ เธอก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ต้องการความรักความใส่ใจ จากสามีเช่นกัน
ช่วยเซ็นรับด้วยครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับนี่ครับ
เออเดี๋ยวก่อนสิครับ ลืมรูดซิปกระเป๋านะครับ เดี๋ยวไปแทรกก็ปลิวหล่นหรอกเดี๋ยวผมช่วยมา เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากนะครับผมขอตัวนะครับ
ป้าพีทคะช่วยมาทำความสะอาดตรงนี้ให้หน่อยสิคะ
ค่ะ
พี่บอส พี่บอสเห็นต่างหูเพชรของหนูไหม
ไม่เห็นนี่ครับ
แปลกเนาะเดือนนี้ต่างหูของหนูหายไปแล้วตั้งสามคู่อย่างกับมีขโมยอยู่ในบ้านนี่แหละ พี่บอส พี่ว่าแม่บ้านคนนั้นนะคงไม่ขโมยไปหรอกใช่ไหม
ป้าพีทอะนะ เป็นไปไม่ได้อะแกอยู่บ้านพี่มาสามสิบปีแล้ว
พี่บอสพี่นี่เชื่อใจคนง่ายจริงๆไม่เจ็บก็คงไม่จำสินะ เดี๋ยวก่อนค่ะ หนูขอดูในถังขยะหน่อย
อ๋อจะดีเหรอคะ มีแต่ขยะทั้งนั้นเลยนะคะคุณมะนาว
แน่ใจเหรอคะ ว่ามีแต่ขยะ นี่ไงสร้อยเพชรของหนูอะพี่บอส ป้าพีทนี่ป้าแอบเอาไปตลอดเลยเหรอคะ
คือ คุณมะนาวคุณมะนาวหมายความว่ายังไงคะ ป้าไม่ได้เอาไปค่ะ
พี่บอสหนูว่าพี่รีบไปดูของของพี่เถอะไม่รู้จะหายไปมากแค่ไหนละ
พี่มั่นใจนะไม่มีอะไรหายหรอกอยู่ที่ตู้เซฟไงเดี๋ยวพี่ดูให้ก็ได้ มันจะหายได้ไงเล่า ป้าพีท ป้าขโมยเงินผมเหรอ ผมผิดหวังในตัวป้ามากเลยนะผมดูแลป้าดีมาโดยตลอดทำไมป้าทำแบบนี้กับผมอ่ะ
คุณบอสคะ ป้าไม่ได้ขโมยของคุณบอสเลยนะคะป้าป้าสาบานได้ค่ะ
ไม่ต้องสาบานหรอกครับผมจะแจ้งตำรวจ
พี่บอสเดี๋ยวหนูไปดูที่ถังขยะให้ดีกว่าไม่รู้ว่าเขาแอบเอาไปซ่อนตรงนั้นหรือเปล่า
วางของแล้วก็นั่งรอได้แล้วป้า
พี่ยิน พี่ยิน
เอ๊ะ นี่พี่คิดไว้แล้วว่าแผนของหนูมันต้องสำเร็จแน่เลยอะหนูเนี่ยฉลาดจริงเลยนะ
ทีนี้แหละตำรวจก็เพ่งเล็งไปที่อีกแม่บ้านนั้น แล้วเราก็จะได้ใช้เงินกันอย่างมีความสุขไง
พี่ว่าเงินเยอะขนาดเนี้ยมันสามารถทำให้เราไปเที่ยวต่างประเทศแบบกินหรูอยู่แพงได้เลยนะ
พี่อินเดี๋ยวหนูต้องรีบไปละเดี๋ยวมันจะสงสัยไว้อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ
โอเคครับ
บ๊ายบาย พี่บอสหนูไปดูที่ถังขยะแล้วไม่เจออะไรเลย พี่บอส
ฉันอยากจะขอดูนาฬิกาหน่อยนะจ๊ะ
เฮ้ยแกสภาพอย่างกับคนเก็บขยะยังมีหน้ามาขอดูนาฬิการ้านเราอีกพี่ไหวปะวะ
ใช่ ยังมีคนบริการอยู่ไหม
เนี่ยแกเป็นนักขายมือทองใช่ปะงั้นช่วยแสดงวิธีการไล่ลูกค้าแบบนี้ไปให้พวกเราดูหน่อยสิ
สวัสดีค่ะคุณยาย ดูจากการแต่งตัวสบายๆของคุณยายแล้วเนี่ย น่าจะมาซื้อของฝากให้กับคนอื่นใช่ไหมคะ
ยายจะมาดูนาฬิกานะจ๊ะ
อ๋อ ดูนาฬิกา ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยินผิดใช่ปะแอร์มันบอกว่าป้าแกแต่งตัวสบายๆว่ะฉันว่าสบายกว่านี้อีกนิดเนี่ยก็ได้ไปนอนใต้ทางด่วนแล้วแอร์มันบ้าปะวะ
นี่แกไม่รู้อะไรซะละ เนี่ยมันเป็นเทคนิคการขายของแอร์เขาที่จะให้เกียรติลูกค้าก่อน แล้วหลังจากเนี้ยต้องบังคับให้ซื้อแน่นอน
ยายอยากซื้อนาฬิกาผู้ชายอ่ะมีรุ่นไหนแนะนำไหม
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะราคาประมาณ เก้าหมื่น ส่วนรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสน ส่วนรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น ค่ะ
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะยายก็จะหนีละ สมกับเป็นนักขายมือทองจริงๆ
แล้วมีนาฬิกาที่ดีกว่านี้ไหมจ๊ะ
ดีกว่านี้เหรอ
มีค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ นี่เลยค่ะคุณยาย รุ่นนี้เป็นตัวท็อปของทางร้านแล้วเลยนะคะ แล้วก็ขายดีที่สุดในตอนนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ ไม่ทราบว่าคุณยายพอจะชอบไหมคะ
ยายขอดูหน่อยนะ
เออ ขอโทษจริงๆค่ะคือมันเป็นกฎของทางร้านเราอะค่ะถ้าลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินเนี่ยไม่สามารถทดลองสินค้าได้อะค่ะ
ทำไมล่ะกลัวว่ายายเนี่ยจะไม่มีปัญญาจ่ายเงินเหรอ ยายขอดูหน่อยเดียวเอง
นี่แอร์ ฉันว่านะวิธีการขายของแกเนี่ยใช้กับอีลูกค้าหน้าด้านอย่างนี้ไม่ได้หรอก ฉันจะคอยดูว่าวันนี้แกจะขายมันได้หรือเปล่า
เออคือยายจะซื้อให้เป็นวันเกิดหลานชายน่ะซื้อให้เป็นของขวัญ ยายขอดูหน่อยนะ
นี่ ไม่ได้นะรู้ไหมนาฬิการ้านเราเนี่ยแบรนด์ดังระดับโลกเลยนะอีแก่ถือผักอย่างแกเนี่ยจะมีปัญญาซื้อเหรอเรือตั้งล้านกว่าบาทเนี่ย
นัตตี้ทำไมแกพูดจาดูถูกลูกค้าขนาดนี้เนี่ยฮะ ทุกคนที่เข้ามาร้านเราอ่ะเขาก็คือลูกค้าเท่าเทียมกันหมดแหละ ถ้างั้นคุณยายลองได้ตามสบายเลยค่ะ
ไม่ได้นะแอร์ร้านก็มีกฎบอกไว้อยู่อ่ะถ้าวันนี้แกยอมให้มันจับแล้วก็ฉันจะฟ้องผู้จัดการเลยคอยดู
เชิญค่ะ
เฮ้ยนี่ นางแอร์
โอ้โหเรือนนี้เหมาะกับหลานชายยายมากเลยนะเนี่ย
เหมาะเหรอได้ถ้าเหมาะเนี่ยซื้อเลยปะล่ะซื้อเลยซื้อสิซื้อ ทำไมอ่ะจะมีปัญญาซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้
รูดบัตร
เออ บัตร วงเงินในบัตรไม่พอ หืมนี่ไอ้แก่นี่แกคิดจะกวนส้นตีนฉันใช่ปะฮะ นี่แกแกยังให้แกนี่จับนาฬิกาก็เตรียมคำพูดดีๆไว้พูดกับผู้จัดการแล้วกัน
นัตตี้ทำไมแกทำกับลูกค้าแบบนี้ ยายคะหนูขอโทษจริงๆนะคะ
เกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาไม่มีปัญญาซื้อก็ไล่ออกไปจากร้านสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะผู้จัดการ
นี่หนู สงสัยยายจะหยิบบัตรมาผิดน่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายส่งข้อความไปให้หลานชายน่ะรีบโอนตังมาให้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณยายไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
โอ้ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวเสียเวลาของหนูหมด คนแก่มันก็เป็นแบบนี้แหละแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะก็อย่างที่หนูบอกอะค่ะทุกคนที่เข้ามาในร้านเนี่ย ถือเป็นลูกค้าเท่าเทียมกันหมดค่ะหนูไม่เคยแบ่งแยก
แพทริกคะ นั่นแฟนเก่าคุณไม่ใช่เหรอคะ โอ้โห ตอนนี้ตกอับถึงขั้นต้องพาแม่มาทำงานด้วยเลยเหรอ
นี่แอร์ผมนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าตั้งแต่ที่คุณเลิกกับผมไป ชีวิตคุณจะตกต่ำได้ขนาด
จะพูดจาอะไรให้เกียรติกันหน่อยดิ คนนี้เขาคือลูกค้าของทางร้าน ไม่ใช่แม่ของฉัน
<laughs> อีแก่เนี่ยนะ เป็นลูกค้าของร้านอะ
นี่ เห็นแกว่าที่เราเคยรักกันมากนะแอร์ เอางี้ไหมถ้าวันนี้คุณบริการมะนาวได้ดีเนี่ย เดี๋ยวผมซื้อนาฬิกาที่แพงที่สุดในร้านให้คุณ เอาปะ
ขอบคุณนะ แต่นาฬิกาเรือนที่แพงที่สุดของทางร้านเนี่ย คุณยายเขาได้จองเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แล้วฉัน